UNICEF นะคะเป็นไงบ้าง
ใช่แล้วครับ ก็รู้สึกดีใจนะครับ ว่าวันนี้พี่ๆสื่อมวลชนมากันเยอะ ว้าววันนี้พี่ๆสื่อมวลชนมากันเยอะเลยนะครับ แล้วก็เล็งเห็นถึงปัญหาของชีวิตของเด็กๆทั่วโลกตอนนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ยูนิเซฟนะครับกำลัง ช่วยเหลือเด็กๆทั่วโลกอยู่ผ่านโปรเจกต์ต่างๆนะครับ โดยศิลปิน เซเลบริตี้หลายๆคนหลายๆท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นการแถลงข่าวว่าจะมีการ แสดงนะครับมี Blue Carpet Show นะครับในวันที่ 2 July นะครับ ก็อยากให้ทุกคนฝากพี่ๆทุกคนติดตามกันด้วยนะครับ ที่ช่อง 7 HD นะครับ เวลา 6 โมงเย็นอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ ทุกคนต่างช่วยเหลือเด็ก ทั่วโลกเลยนะครับ ก็ ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ Blue Carpet Show แล้วก็ UNICEF ครับ
อ่ะ อย่างของพี่เป๊กเองก็ถือว่าเป็น Friend of UNICEF ด้วย
อย่างผมได้เป็น Friend of UNICEF นะครับ ก็ถือว่าเป็นเกียรติมากๆนะครับ แล้วก็ เมื่อคืนเพิ่ง Twitter นะครับ บอกว่าเป็นเกียรติกับวงตระกูลมากๆนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วอยากช่วยเหลือสังคมแบบนี้ตอบแทนสังคมแบบนี้นะครับ แล้วก็ได้มาร่วมงานกับองค์กรใหญ่ ๆนะครับ ที่ ทำงานตรงเลยนะครับกับเด็กๆนะครับ แล้วก็คนที่ขาดแคลนทั่วโลกนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกียรติมากๆนะครับ แล้วก็ ผมก็จะทำงานให้เต็มที่ต้องขอบคุณ UNICEF ครับ
อย่างครั้งนี้ก็มีโอกาสได้ถ่ายทอดหนังสั้นด้วย
ใช่ครับ เพราะว่าไป ได้ลงพื้นที่มานะครับ หลาย ๆ รอบเลยนะครับ ได้ครั้งแรกได้ไปที่เคนยานะครับ ต่างประเทศเลยนะครับ แล้วก็ครั้งที่2ได้ไปที่เชียงใหม่ นะครับ และครั้งล่าสุดไปที่ชุมชนคลองเตยนะครับ ก็แต่ละที่ก็มีความลำบากแตกต่างกันไปนะครับ แล้วก็แต่ ลำบากมากๆนะครับ ก็คือรู้สึก มีหลายอารมณ์มากๆนะครับ ก็คือรู้สึกเศร้ามากที่ได้เห็นภาพในมุมที่ เขาลำบากกัน บางคนนอนในเล้าไก่ ใช้ชีวิตในเล้าไก่นะครับทำกับข้าวนอน ทุกอย่างในเล้าไก่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ แต่ก็ดีใจนะครับที่ได้ไปเห็นภาพจริงเหล่านั้น ชีวิตจริง ๆ เหล่านั้นนะครับ แล้วก็ได้มาถ่ายทอดให้ทุกคนได้เห็นกัน เพื่อที่ว่าทุกคนจะได้แบบ อาจจะมีแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะครับ สงสารนะครับ
ช่วยกัน
ช่วยกันนะครับ อยากจะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์อะไรกันทั่วโลก เพราะว่ายูนิเซฟก็ช่วยเหลือกันทั่วโลกเหมือนกันครับ
แล้วอย่างโครงการนี้พี่เป๊กเองก็สามารถที่เป็นกระบอกเสียงทำให้แฟนๆสามารถช่วยมาระดมทุนแบบบริจาคอะไรอย่างนี้ได้
ใช่ครับ ก็จริงๆแล้วไม่ใช่แค่ผมคนเดียวนะครับ ไม่ใช่เป๊กแค่คนเดียวนะครับที่ เป็นกระบอกเสียงให้กับทุกคนนะครับ ก็จริงๆแล้วมีศิลปินอีกหลายท่านเลยนะครับ ที่ร่วมกันเป็นกระบอกเสียง ให้กับงานในงานนี้นะครับ เพื่อช่วยเหลือเด็กๆทั่วประเทศของเรานะครับ เพราะว่าตอนนี้ยิ่งเป็นช่วงโควิดนะครับ ยิ่งลำบากนะครับ เพราะว่า คุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะไม่ได้ทำงานเยอะเท่าที่ควรนะครับ อย่างเวลาที่ผมไปที่คลองเตยนะครับ ของเล่นน้องๆเนี่ยไม่มีเลยนะครับ คือเขาคิดว่าเป็นของฟุ่มเฟือย เขาถ้าเกิดเขาได้เงินมาเนี่ย เขาจะไปหาข้าวปลาอาหารแทนที่จะมาซื้อของเล่น ของเล่นจริงๆก็จำเป็นต่อการพัฒนาสมองของน้องๆ เพื่อที่ให้น้องๆเติบโตมาเป็น ผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพของประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับ ดังนั้นผมกับ UNICEF จึงทำโปรเจกต์ Magic Box ขึ้นมานะครับ แต่ว่าข้างในนั้นมีอะไรก็ต้องติดตามกันนะครับ แต่แอบบอกก่อนว่า มันก็จะเป็นของที่มีประโยชน์ แอบบอก นะครับ ของที่เป็นมีประโยชน์ต่อพัฒนาการของน้องๆอะไรเงี้ยครับ ก็ภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ UNICEF ครั้งนี้อีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งในงานวันจริงวันที่2ก็จะมีกิจกรรมมีพี่เป๊กก็ขึ้นโชว์ด้วย
ใช่ครับ เดี๋ยววันที่ 2 July นะครับ ผมก็จะได้มีโอกาสขึ้นโชว์อีกครั้งหนึ่งนะครับ กับ UNICEF นะครับ ก็ ฝากพี่ๆติดตามกันด้วยนะครับ ที่ทางช่อง 7 HD แล้วก็ทาง
ไลฟ์
ไลฟ์ครับ
ค่ะ
น้ำหนัก น้ำหนักลดลงเกือบ 10 โลครับ
โอ้อันนี้เยอะมากเลยพี่เป๊กทำอะไรมาดู
ทำอะไรมาครับพี่เป๊ก
firm เลยพี่เป๊กตอนนี้
เขาก็ผมก็ ออกกำลังกายอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ ทานอาหารอะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่าตอนที่ผ่านมาก็ อาจจะทานเยอะไปหน่อย
ออกหนักไหมครับหมายถึงว่าออกหนักไหมครับเรา
จริงแสดงว่าเรา คุมแล้วก็ออกหนักจริงจัง
ใช่ครับ ใช่ครับคุมน้ำหนักแล้วก็ออกกำลังกายอย่างจริงจังนะครับ
เออ
แต่ว่าเราไม่ได้เล่นให้บึกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็แค่แบบว่าให้มันพอดีๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าตอน
10 กิโลนี่10กี่เดือน
คือตอนที่ไปพักผ่อนที่ต่างจังหวัดนะครับ ช่วงนั้นก็ ประมาณ 78
อ่า
อืม
78 79 แต่ว่าตอนนี้ก็ลดเหลือ 68
โอ้ตอนนี้พึงพอใจกับ
แต่ก็ถือว่าเร็วเราลงเรารู้สึกว่าเรา firm พอใจตัวเองหรือยัง
ก็รู้สึกโอเคนะครับแต่ว่าพี่ๆเขาก็บอกว่า
อืม
ห้ามไปกว่านี้แล้ว
<laughs> ให้อยู่เท่านี้
เพราะว่า
เออ
จะเหี่ยว
ค่ะ
จริงๆอยากเพิ่มแบบเป็นกล้ามเป็นอะไรอย่างงี้ไหมคะจะได้แบบเซ็กซี่เลย
คง โอ้เป็นกล้ามเหรอครับคงใช้เวลานานนะครับแต่ว่าก็ พยายามรักษาไม่ให้แบบว่ามีส่วนเกินอะไรมากไปกว่านี้อะไรเงี้ยครับ
แต่แสดงว่าฟิตฟิตขนาดนี้นี่คือเตรียมกลับมารับอีเวนต์แน่นๆได้เจอนุชเยอะๆแล้วใช่ไหมพี่เป๊ก
ก็วันนี้นะครับได้มีโอกาสเจอแฟนๆเป็นครั้งแรกในรอบแบบ
ค่ะ ค่ะ
หลาย
โอ้โฮ
นานมาก
หลายปีมากนะครับ
2-3 ปี
2-3 ปีจากอีเวนต์นะครับก็รู้สึก
ค่ะ
ประหม่านิดหน่อยนะครับ
<laughs>
แต่ก็
เออแต่ว่าแฟนๆก็แบบเหนียว
ดีใจ
แฟนๆแน่นเหมือนเดิม
แน่นมาต้อนรับแบบเยอะมาก
ใช่ครับ
อืม
อยากบอกอะไรพวกเขาไหมคะคิดถึงไหมคะ
ก็จริงๆคิดถึงนะครับแต่ว่าก็ด้วย สถานการณ์ที่มันไม่ค่อยดีในตอนเนี้ยแล้วก็มันก็เลยทำให้เราต้องแบบว่า ห่างกันออกไปใช่ไหมครับแต่ว่า
อืม
งานอิเวนต์แบบนี้มันก็ตอนแรกประหม่ามากว่าแบบ คนจะแบบมาไหมมาหาเราไหม
ค่ะ อ่า
แล้วก็จะแบบ คิดถึงเราหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าก็
ได้เห็นแบบนี้แล้ว
ได้เห็นแบบนี้แล้วก็
บรรยากาศยังเหมือนเดิม
ใจฟู
เออ
อะไรทำให้พี่เป๊กรู้สึกว่าประหม่าไม่กลัวว่าคนจะไม่มาครับพี่เป๊ก
ก็ด้วย
ห่างไปนานใช่ไหมพี่เป๊ก
ห่างไปนานครับเรา
ค่ะ
อืม
ห่างหายกันไปนานนะครับบางคนอาจจะมีธุระ
อืม
บางคนอาจจะทำงานด้วยติดโควิดด้วยติดอะไร
อืม อืม <laughs>
ด้วยอะไรแบบเนี้ยนะครับก็เลยแบบว่า
เออ
ประหม่านิดหน่อยเมื่อคืนก็
ค่ะ
เออ
นอนไม่ค่อยหลับครับ
เออ
พอได้เริ่มกลับมาทำงานแล้วเราแบบเตรียมจะต้องออกผลงานอะไรให้แฟนๆเลยไหมคะ
ใช่แล้วครับก็ เตรียมออกผลงานนะครับก็หวังว่าจะได้ ปล่อย เพลงนะครับ ภายใน ตุลาคมนี้ซึ่งเป็น Meet and Greet น้ำหอมพอดีนะครับ
โอ้โห อ่า
ซึ่งเลื่อนมา6ครั้งแล้วนะครับจากติดโควิดนะครับ
ค่ะ
ก็หวังว่าครั้งนี้คงจะไม่ได้เลื่อนแล้วแล้วก็ได้เจอทุกคน นะครับ
ตุลาคมใช่ไหมคะ
ตุลาคมครับ
อ่าพี่เป็ก อะไรนะ มีได้อีกตุลาคมนี้
ประมาณช่วงเดือนตุลากลางๆเดือนนะครับ
อืม
อ๋อเป็นไม่ได้กรีด
ครับ เดี๋ยวจะแจ้งอีกทีหนึ่งครับ
อ่า
อ่าโอเค
เตรียมอะไรให้แฟนๆหรือยังคะแบบ
ตอนนี้ก็ ทำ ทำอัลบั้มด้วยนะครับ เพราะว่าจะมีอัลบั้มครับ
อ๋อมีอัลบั้ม
อ๋อก็คือตุลาหมดเลยเหรอคะพี่เป๊ก
ใช่ครับ อัลบั้มเป็นตุลาคมอัลบั้มยังไม่
ยังไม่รู้
ยังไม่รู้ timing ใช่ไหมพี่
ยังไม่
แพลนยังไม่แน่นอน
เป๊ก
อัลบั้ม coming soon ครับ
อ๋อโอเคก่อน
แต่ว่าเพลงก็คือ
แต่ว่าเพลงเนี่ยปีนี้ต้องมี
ตุลา
อ่า
แน่นอนนะครับ แต่ตอนนี้ก็ขออนุญาตเปิดร้านขายของครับ
เอ
ตอนนี้
ไหน
อเห็นว่า
ยังไงคะพี่เป๊ก
ขายอะไรคะขายอะไรคะ
เห็นว่าตอนนี้เฮียเป็นผู้บริหารแบรนด์แล้ว
เออ
เป็นผู้บริหารแบรนด์แล้วตอนนี้
เตรียมแล้วจับธุรกิจแล้วตอนนี้
ก็ตอนนี้นะครับ
เออใกล้เลย
แอบเห็นในไอจีเฮียวิบวับมาก
ตอนนี้ก็ขออนุญาต เปลี่ยนนะครับ เพิ่มบทบาทนะครับจาก Artist นะครับ เป็น Creative Director นะครับ ให้กับแบรนด์ Ariana ครับ
อายาน่า
อารีนา
Ariana นะครับ ใช่
อืมอันนี้เป็นแบรนด์ของเราเองเลยด้วยป่ะคะ
ซึ่งเป็นแบรนด์ของตัวเองนะครับก็
อ่า
เป็นแบรนด์จิวเวลรี่นะครับ
อ่า
ที่จริงๆแล้วฝันมาประมาณ ตลอดชีวิตนะครับ 5 ปี อะไรแบบนี้นะครับ ว่าแบบอยากจะมีแบรนด์ แบรนด์หนึ่งที่เป็นแบบว่าจิวเวลรี่หรือว่าคนที่เขาสวม